เอ๊ะ คิดถึงนะ
มา ฮะ น่ารักนะ อันนี้น่ารักนะ
ไม่เอาไม่พูด
กำลังเลื่อนดูเลยเฮ้ยไหนน่ารักนะ
ไม่เอา ไม่เอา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  ไม่เอานะครับใบมิ้นอย่าทำกับพี่อย่างนี้
ใส่ดราม่าเลยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เห็นเลื่อนผ่านแล้วเอ้ยอันนี้น่ารักเลยปักหมุด
อะไร
อืม
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
มันมาใหม่ มันมาใหม่
เบิดแล้ว
แม่มาแล้วดูกางเกงเท่ปะ เสื้อลายทั้งตัวเลย
โอ้แม่ แม่ แม่คิดถึงหนูเปล่า
คิดถึง
หนูคิดถึงแม่นะ
แม่กินยายัง
กินแล้ว
อืมดี
โอ้พี่สะออนเดย์อยากปักหมุดคอมเมนต์นี่มากเลย พี่สะออนเดย์เอาไป10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม นี่แหมปักหมุดได้ไหมพี่สะออนเดย์เนี่ยปักหมุดได้ไหม
แม่เปิดแอร์เท่าไหร่อ่ะ แม่พี่มุกถามว่าคิดถึงหรือเปล่า ถูกขึ้น
วันนี้มิ้นพี่นั่งไลฟ์ในรถใช่ป่ะตอนก่อนไปทำงานอ่ะ พี่ก็เอารูปหนูเอารูปหนูแล้วก็ รูปพี่แล้วก็พี่ยุทธขึ้นที่ไปลอยกระทงกันอ่ะ แล้วเพลงมันก็รันไปเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าๆอ่ะโอ้โหมาเลย พี่เขาไม่รักเราแล้วก็ไม่เป็นไรพี่ พี่เลิกกับแฟนแล้วเหรอแล้วแบบป้าก็เลยต้องเอารูปไปโก้ขึ้น
เหรอวันเนี้ยนะ
เออ ก็เลยต้องเอารูปไอโก้ขึ้น
สิ่งเรื่องนี้มันสอนฉันว่าบางทีอ่ะ เราควรใช้ พิจารณญาณ บอกแล้วว่า เอ้า เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า ผมว่าอะไรให้ผม เออ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้ว่าหรือเปล่าเออ
โอ้ใจอ่ะหนูอ่ะไปเถอะเดี๋ย
เอาไปแล้วเหรอ
วบีบไป เดี๋ยวบีบไปไลฟ์แล้วชนจะหนูชาร์จแบตก่อน คือกลับกลายเป็นแบบว่าพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้พูด คือ
คนสมัยนี้คงหยอกล้อกันไม่ได้เลยมั้งหยอกไม่เอา
คนเยอะดราม่ามันเยอะ พอคนเขามาดูเยอะแล้วดราม่ามันเยอะแล้วคนก็จ้องที่จะดราม่าสังคมออนไลน์ก็แบบนี้แหละค่ะ สังคมโซเชียลก็แบบนี้แหละเอาไว้นั่งคุยกันกินข้าวที่สวนแล้วก็เดี๋ยวว่างๆเจอกัน
ไปแล้วเหรอ
ก็ผมก็เรียกผมให้นี่นี่ครับอะไรพี่เมน
เออพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา ไม่เอาแบบนั้น ไม่ว่าเลย
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยผ่านไป
พี่จะไปขึ้นใช่ปะ
ฮะ
พี่จะขึ้นใช่ไหม
ยังเหลือ นอน มันเราก็แก้กะว่าจะขึ้นสัก 5 ทุ่มครึ่งค่ะให้พี่ๆเขามาเอาใจส้มกัน
โอเคหนูอยู่ 5 นาทีลง
อ่ะเดี๋ยวนะ คุณเมนเมื่อกี้คุณเมนพิมพ์คำว่าหนู อ่ะ คืออะไร
นี่ด้วยเหรอ อาจจะยังไม่เห็น
ไม่ผ่านนะครับเรียกผมไอ้ อ้าว PAMP เอาแล้ว
ไม่มีนะเขาพิมพ์มาด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวหนูไปขึ้นไลฟ์ดีกว่าไปแยกย้ายหนู อะไรก็ไม่รู้สังคมโซเชียล
อ๋อเขาบอกว่าหนูไหน เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็งงเหมือนกัน
เขาพิมพ์ว่าหนูไหนค่ะ ไม่เขาพิมพ์ไม่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกแบบอ่อนล้ามากกับวันนี้เหนื่อยงานมาขี้เกียจมานั่ง ทุรปรบมือกับใครก็ไม่รู้อะ กับคนที่เขาไม่ได้รู้สึกกับเราอะ คือคนที่เขาต้องการหาแสงหรือว่าต้องการจะมาหาดราม่า หนูก็ไม่รู้นะพี่ หนูก็รู้สึกว่าหนู ไม่ได้อะไรกับใครเลยหนูก็คิดถึงแฟนหนูหนูก็แค่กดให้เขาขึ้นกดขึ้นจอมาแล้วก็คุยกัน ถ้าพวกพี่ๆเอ็นดูพวกหนู รักพวกหนูก็ติดตามความรักของหนูไปนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าหมั่นไส้แล้วก็ รู้สึกไม่ชอบที่หน้าหนูก็อย่าเข้ามาดูเลยพี่เชื่อหนูนะ เราอย่ามาสร้างสังคม toxic ให้กันเลย มันมีแต่เรื่องราว มันมีแต่เรื่องบั่นทอนชีวิตจิตใจอะ เนาะ คือ มันมีแต่เรื่องแบบนี้หนูรู้สึกว่าแบบ คือหนูไม่ได้หวังว่าหนูจะมาทุรบประเบือใครหรือไม่ต้องการจะมาด่าใครหรือต้องการไปว่าใครแต่หนูคิดถึงแฟนหนูหนูก็บอกให้เขากดขึ้นจอหนูก็คุยกับแฟนหนูคุยกับแม่เขา หนูก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมาแบบเอ้ย หนูไม่ชอบดราม่าพี่ นะ ถ้าพี่รู้สึกว่าหนูไม่ดีหรือว่าคู่หนูไม่น่ารักพี่ก็อย่าเข้ามาดูเลยพี่เชื่อหนูแล้วก็ต่างคนต่างอยู่เพราะว่า หนูก็ไม่ได้อยากจะไปทุรบประมือใครหนูรู้สึกว่าหนูทำงานมาวันนี้หนูก็เหนื่อยแล้ว เชื่อหนูนะพี่นะ เอาเป็นว่า หนูรักพี่ทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกความหวังดีขอบคุณทุก คอมเมนต์ จริงๆ คิดถึงพี่ป่ะ
ฮะ
คิดถึงป่ะ คิดถึงเช่นกัน ไปเดี๋ยวบีบไปขึ้นไลน์ละ วันนี้นอนยังไม่นอน นอนกลางวันใช่ไหมวันนี้
อืม ตื่นตอน
ไม่ต้องถือนอนกลางวันใช่ไหม
ตื่นตอนพี่โทรมา
เออจะหลับกี่โมงประเด็นอะจะหลับกี่โมง
นอนต้องนอนเพราะตี 5:30ก็ต้องตื่นนะคะ
นั่น
จากพี่มุกพี่ต้องตื่นตี 5:30นะ
เพราะว่าตื่นมาทำกับข้าวให้ยายให้แม่ อุ้ยทำไมเก่งอย่างนั้นน่ะ
ตื่นอย่างนี้มันตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็
เหรอ น่ารักจังเลยอ่ะ
เอา
พรุ่งนี้มีเมนูในใจยังเมนูในใจ
อ๋อพรุ่งนี้ยายจะต้มแฟง
ไอ้แฟงมันเป็นผลไม้เหรอครับหรือว่าอะไร แฟงมันคือยังไงครับ ไอ้ที่คนบ้านนอกเขากินกันน่ะเหรอ ลูกมันยาวๆที่มันมีขนๆมันคันใช่ไหม
ใช่
เวลาแกะอุ๊ย กินไปได้ยังไงอะครับมันทานได้เหรอครับแม่
ลูกใหญ่ๆนะไม่ใช่ลูกเล็กนะ
โอ้ลูกใหญ่ด้วยเหรอไอ้ขนขาวๆใช่ไหม
บางทีมันก็ไม่มีหรอกขนมันเป็นแต่แบบ
เวลามันแกะมันคันไม่ใช่เหรอครับคุณแม่
ไม่รู้จักเขาอยู่ปารีสเขาอยู่ฝรั่ง
มันทานได้เหรอครับ ไว้ ของบ้านนอกเนี่ยหนูทานไม่ค่อยได้เลยครับคุณแม่ ถ้าครั้งหน้าไปหาคุณแม่หนูขออนุญาตทานพาสต้าได้ไหม
ได้ค่ะ
มักกะโรนีอะไรเงี้ยโอ้เสียงพูดเพราะเลยได้ค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้ชายชายพรุ่งนี้ชายพรุ่งนี้ชายชวนกินส้มตำ
ส้มตำปลาร้าเยอะ
ส้มตำใส่ไอ้ที่หมักที่เป็นปลาตัวไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ ไอ้ ส้มตำ เอาส้มมาตำอย่างเงี้ยเหรอครับหรือ เอาส้มมาทำอาหารอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มันเป็นผลไม้นะ
อืม
ปลาร้า ปลาร้า
ปลาเหนื่อยใช่ปลาเหนื่อยถูกต้องค่ะพี่สตรอเบอรี่ ปลาล้าปลามันเหนื่อยแล้วค่ะหนูก็เหนื่อยเหมือนกันปลาเมื่อยใช่เหมือนกัน ประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะปลาเหนื่อย
พรุ่งนี้ทานเมนูอะไรครับตื่นเช้ามาทานอะไรเมนูอะไรกัน
วันไหนคะวันนี้
พรุ่งนี้ครับเอาวันนี้ทานอะไรกัน
วันนี้กินผัดหอยลาย ผัดปลาอะไรนะคะผัดตั้งโอ๋อะขึ้นฉ่ายอะ แล้วก็ต้มข่าไก่ มันก็มีผัดกะหล่ำน้ำปลาเนาะที่ร้านกินหมดเลยเนาะ
ๆอืม
กะหล่ำผัดน้ำปลาทำไงทำรู้ไหมว่าทำไงจะให้หอมน้ำปลา
ไม่รู้ แต่เมื่อเช้าก็หอมนะ
อืม ที่รักกินหมดจาน
แม่หนูทำอร่อยกว่ามิ้นเยอะแม่กะหล่ำผัดน้ำปลา
แต่หนูยังผัดไม่ค่อยหอมกระทะเนาะ มันจะไหม้ก่อน
แต่ที่รักกินหมดค่ะ
หนูทำอร่อยกว่ามิ้นเยอะแม่เชื่อหนูดิ
อืม เชื่ออยู่แล้ว รักกินต้องทำกับข้าวเก่งอยู่แล้ว
ใช่ เวลาผัดเสร็จปุ๊บนี่แบบที่พี่เขาบอกเลยนี่ ให้เอาน้ำปลา เทที่กระทะ เข้าใจไหม เทรอบกระทะ มันจะผ่านกระทะไป เห็นไหมเนี่ยนะ พี่อะไรนะพี่ปริชาติ เอาน้ำปลาใส่รอบกระทะเนี่ยค่อยๆราดปึ๊บแล้วมันจะหอมเข้าใจไหม
อืม
ถูกต้องพี่ปริชาติน่ารักนี่ตอนแรกก็เป็นเชฟ
เก่งอะเราไม่ทำกับข้าวเป็นด้วยโอ้ ทำเป็นตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
ปริชาติเหรอใช่เหรอ
ใช่
คนอะไรชื่อปริชาติ ใช่เหรอหนูอ่านผิดเหรอไม่ใช่ปริชาติปริชาติเหรอ
หุงข้าวเป็นตั้งแต่ตัวน้อยๆนะ
หุงข้าวแต่ตัวน้อยๆอะไรคุณอยู่ในผ้าอ้อมคุณ หุงข้าวได้อะ
อยู่เข้าไปตั้งแต่อนุบาลแล้วแม่
อืม
อืม ล้างจานหุงข้าวเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ได้เลย ผมทำไม่ได้เลยคุณท่านแม่ไม่ให้ทำเลยล้างจานเดี๋ยว มือผื่นขึ้น
เอาปลาร้าเทรอบกระทะ
<laughs> สูตรไหนปลาร้าเทโลกกระทะ
ใช่
อ๋อพิมพ์ผิด หนูก็ว่าคนอะไรชื่อปริชาติ ปริชาติ ปริชาติ คนหรือซิปนะปริ ปริชาติ พี่ๆส่งใจส้มให้น้องใบมินได้นะครับส่งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ปาริชัด นั่นไม่ถูกสักคน คุณพี่ปาริชัด อ๋อผู้หญิงด้วยเหรอ อ่านได้เหมือนกันปริชาติ ขอบคุณคุณปริชาตินะครับสำหรับข้อมูล ปิดแก้วน้องหน่อยโอ้ย ไปเอาไปจากไหนเนี่ยไข่มุกปิดแก้วเนี่ยไป
ไปฟังมา
ตั้งแต่ไปชวนจอกับคนอื่นมานี่
นี่ฉ่ำเลยเนาะพี่โกะเราเห็นสักพักขึ้นเป็นวงแดงๆกดเข้าไปไปห้อยจอใครไม่รู้ไป ไปมั่วอะไรไป
อ๋อใจส้มปิดแก้ว ไอ้หนูเดี๋ยว ไปลง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นประมาณ 5 ทุ่มครึ่งครับ คิดถึงเด้อ
โอเคพักผ่อนค่ะ
ถ้า นอนกี่โมงนอนกี่โมงนอนกี่โมง
ลงแล้วก็อาบน้ำมานอนเลยค่ะ
เอาดีๆ
เขาเชิญมาไงเขาเชิญมาบางทีเราก็ไม่ต้องกดรับก็ได้ค่ะคุณค่ะ
เอาดีๆนอนกี่โมงเคลียร์ผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งค่อยเคลียร์คุณไข่มุก
ลงเลยแล้วก็นอนเลยค่ะ
จ้าจ้า เอาดีๆ นอนกี่โมง
ลง5 ทุ่มครึ่งอาบน้ำ10 นาทีแล้วก็นอนเลย
อาบน้ำกี่นาทีนะ
10 นาที
10 นาที ใช่ป่ะ
เมื่อคืนหนูหลับตั้งแต่2 ทุ่มกว่าแล้วแม่
นอน
ไม่ใช่สิไม่ใช่เมื่อคืนสิวันนี้สิวันนี้
ไอ้นี่มันนอนน้ำก็ไม่อาบเลยอ่ะ
เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนหนูหลับแบบน้ำไม่อาบเลย
ถ้าเราใจสะอาดน้ำไม่ต้องบอกแม่
อาบไปเถอะนิดหน่อย
ใครเขาอาบน้ำกันหรอก
กี่โมง
แม่บอกแม่นี่ไม่มีใครเขาอาบน้ำกันหรอกเวลาก่อนนอนอ่ะ
ไปลูก ไม่อาบ
<laughs>
ได้ไง
อ่ะ
จริงเมื่อวานไม่ไหวจริงแล้วแม่เนาะแบบบอกแม่ว่าไม่ไหวละนอน
อืม
ใช่ไหม ไป
เหนื่อยก็พักบ้างไหม
อะไรนะ
เหนื่อยก็พักบ้างไหม
ก็นี่ไงจะลงไปพักแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก็ขึ้นอีกนะ ได้อยู่แหละ
คิดถึงแค่นี้
แค่แป๊บเดียวเอง
คิดถึงคิดถึง
โอเคบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้สวยไปเที่ยวได้ แต่พออาบแล้วตามันสว่างใช่ น้ำไม่อาบคนละ500เปล่า อาบ ไปคิวกินเหน็บขาหนูแม่ขาหนูไปแล้ว โอ้ยช้า
เปียกเนี่ย
เป็นอะไรไม่รู้ว่าคิวกินบ่อยมากเลยเขาเรียกอะไรเหน็บเหรอ
อืม เหน็บชาหรือตะคริวกินขาก็ได้
เมื่อคืนเราไม่ได้อาบน้ำค่ะไม่ไหว
หนาวเนี่ยเนาะ ไม่ปิดแอร์
ไม่เอา
แล้วก็เปิดพัดลมเอาหนาวเนี่ย
โอ้ยคิวกิน นั่งทับขาตัวเอง มีเคฟด้วยกินเคฟอ่ะ ปวด ทำผมตรงนี้แม่แม่แม่
หืม
แม่ปิดไปดูหน่อยแม่ อ้าวไม่ได้แม่ลุกขึ้นอ่ะ ไม่ไหวละ
มาเลย
ค่ะขยับไม่ได้
โทรมาเนี่ย
ไม่ไหว
ค่อยๆขยับ
แม่แม่ขาหนูไปละ
ค่อยๆขยับมา
โอ้โอ
ค่อยๆข้ยับมาเนี่ย
แป๊บนึง ขยับไม่ไหว เคฟตอนนี้เหนียวมากกัดไม่เข้ามีเคฟอยู่
เสียงยังกระท้องไข่ดอง
ไม่ใช่ท้องหนูแม่ขาหนู
มาดิ
โอ๊ย บีบไปหน่อย
เออขาไม่เย็นแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ หาน้องโก้วันไหนคะ น่าจะวันอังคารค่ะ น่าจะวันพุธ น่าจะไม่ไปนะ เพราะว่า กลับวันอาทิตย์กลับห้อง จันทร์อังคารเรียนแล้วก็วันพุธเหมือนจะต้องกลับบ้านอีก ใช่ อ๋อวันที่ 20แม่ไปหาหมอใช่ไหม
อืม
เราต้องพาแม่ไปหาหมอ
บ้านพาแม่ไปหาหมอเหอะ ไม่มีคนพาแม่ไปหรอก
โอ้โหลูกเต็มบ้านบอกไม่มีคนพาแม่ไป
ไอ้แกจิ้งไม่เอาใหญ่เลย
พี่ลาก็อยู่ให้พี่ลาพาไปสิจ๊ะ หนูไม่ว่างหนูก็พาไปไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าหนูมีเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยอาจพาไปไม่ได้แต่ถ้าไม่มีก็พาไปได้ พี่เป็นเหมือนกันตะคริวกินสองข้างไม่ขนมด้วย อืมไปละขอบคุณค่ะ โอ้ค้างครกเลย
ก็ยังชอบนะ หรือก็งั้นอ่ะ
อืมดีขึ้น อันนี้กินชาไทยยังกินไปนิดเดียวค่ะ